ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของกระเพราครับแต่เป็นกระเพราที่ต้องบอกว่าแหมถ้าอ่านชื่อแล้วนี่ต้องน่าสนใจจริงๆเลยนะครับก็คือเขาเป็นกะเพราไข่ข้นครับคุณผู้ฟังไข่ข้นนี่อย่างไรเดี๋ยวได้สอบถามกันว่าทำไมต้องไข่ข้นแต่จริงๆผมเข้าไปดูในเมนูแล้วไม่ใช่แค่ไข่ข้นอย่างเดียวนะมันมีไข่อย่างอื่นด้วยนะครับโอ้ยสารพัดไข่จริงๆไข่ข้นไข่ขยี้ไข่ย้อยไข่เยิ้มไข่ออนเซนเขามีเยอะแยะเดี๋ยวต้องสอบถามพูดคุยกันครับและที่สำคัญครับกะเพราไข่ข้นที่จะเอามาพูดคุยสนทนาวันนี้เขาสโลแกนชัดเจนว่าถูกใจชาวเด็กหอด้วยครับจะเป็นอย่างไรต้องสนทนากับท่านนี้ครับเจ้าของร้านกะเพราไข่ข้นป้าเบ้นครับป้าเบ้นคุณนิสาเทียมเมืองอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับป้าเบ้นครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าเบ้นผมก่อนจะไปถึงเรื่องของสารพัดไข่ถามกันก่อนทำไมต้องถูกใจชาวเด็กหอ
คือว่าร้านของเบนนะคะจะตั้งอยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
อ๋ออยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยก็เลยเป็นขวัญใจเด็กหอนี่เอง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่จะเป็นขวัญใจเด็กหอได้แปลว่ามันก็ต้องมีทั้งรสชาติมีทั้งราคามีทั้งองค์ประกอบอื่นๆด้วยใช่ไหมป้าเบน
อยู่ใกล้เด็กหอการค้า ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับของเราจุดเด่นอยู่ตรงไหนอย่างไร
จุดเด่นของเบนนะคะ <clears throat> ปริมาณให้เยอะ
อ่า
ราคาถูกนะคะแล้วก็
อ่า
รสชาติคือถูกถูกใจน้องๆเด็กหอค่ะ
ราคาไม่แรงรสชาติดีปริมาณเยอะ
ใช่ค่ะหนึ่งจานสามารถทานได้สองท่านเลยค่ะ
นี่จุดแข็งเลยนะ อ่า
ค่ะ
ที่เราอยู่ใกล้ๆกับเด็กหอคือตั้งใจคืนความสุขให้เขาด้วยหรือเปล่าป้าเบน
ใช่ค่ะ
<laughs> คือเด็กนักศึกษาส่วนใหญ่ก็รายได้ก็ไม่ค่อยเยอะเนาะเงินก็ไม่ค่อยมากเนาะ
ตั้งใจคือความสุข ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเริ่มทำ ตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรครับ
ปีนี้เข้าปีที่8แล้วค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
นานพอสมควรแล้วเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเริ่มต้นไปยังไงมายังไงครับถึงมาทำเป็นเรื่องของกะเพราเนี่ยแหละครับ
เริ่มต้นเลยเนี่ยจุดเริ่มต้นของเบนทีแรกเบนขายเป็นข้าวไข่เจียว
อื
ก็คือ
ม
เครื่องไข่เจียวเนี่ยจะประมาณ30-40อย่าง
อืมอืม
และคือ มีน้องๆมาถามว่า อยากกินกะเพราเบนก็เลยลองทำ
อื
พอทำแต่ก็ตอนครั้งแรกเลยให้น้องๆชิมก่อน
ม ครับ
น้องเขาก็ผ่านโอเคแล้วก็ เบนน่ะเคยไปกินไข่ข้นมาเบนรู้สึกว่ากะเพรากับไข่ข้นอ่ะมันน่าจะเข้ากันได้เบนก็เลย
อืมอืม
ลองทำเป็นเมนูขึ้นมา
ครับ
น้องๆเขาก็โอเคเลยตอนนี้ก็เลยเป็น signature ของร้านเลยค่ะเป็นกะเพราไข่ข้น
เนี่ยกำลังสงสัยไข่ข้นคืออะไรยังไงครับป้าเบน
ไข่ข้นเนี่ยเบนจะใช้ไข่ไก่สองฟอง
อ่า
ค่ะแล้วก็เอามาทำแบบว่า มันจะต้องใช้ไข่สดนะคะเพื่อที่จะไม่มีความคาวแล้วก็เอามา
อืม
ทำในกระทะที่เบนใช้ประจำเนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นแบบเยิ้มๆนุ่มๆค่ะ
ครับ อ่า อ่ามันคล้ายๆไข่เจียวไหม
ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะอันนี้ของเราจะเป็นแบบว่า
เหมือนออมเล็ตเหมือนไข่คนอย่างนี้ป่ะ
ไม่ไข่เจียว อ่าใช่ค่ะแต่ว่า
อ๋อ
จะนิ่มกว่าไข่คนค่ะ
<laughs> เออมันเป็นเมนูที่น่าสนใจมากๆเลยนะแล้วก็กลายเป็น signature ของเราเลยก็คือกะเพราไข่ข้น
ใช่
เออแต่เราไม่ได้มีไข่ข้นอย่างเดียวนะป้าเบน
ใช่
เรามีสารพัดไข่เลยนะเรามีไข่ขยี้ไข่ย้อยไข่เยิ้มไข่ออนเซนไข่โอ้ยไข่เยี่ยวม้าก็มาไข่เค็มก็มี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า เราใช้เรื่องของไข่มาเป็นจุดแข็งด้วยหรือเปล่าครับเพื่อเติมเป็นเมนูไข่ใส่ในกระเพราของเราเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นจุดแข็งเลยค่ะ
ครับก็คือใครอยากทานอะไรยังไงก็เนี่ยจัดให้ตามนั้นเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับไข่ขยี้ไข่ย้อยไข่เยิ้มมันต่างกันไหมป้าเบน
ไข่ขยี้เนี่ยเบนจะผัดลงไปพร้อมกับกะเพราเลย
ครับ
ค่ะไข่ย้อยเนี่ยก็จะเป็นแบบไข่ที่เป็นแบบว่าไข่สดไข่ออร์แกนิก
อืม
ท็อปปิ้งไว้บนข้าวข้าวสวยร้อนๆค่ะส่วนไข่เยิ้มก็จะเป็นแบบว่า
อืม
โปะบนข้าวแต่เป็นสองฟอง
อืม
ก็จะแบบกึ่งสุกกึ่งดิบอะ
โอ้
อร่อยค่ะอร่อย
อ๋อมันก็มีความแตกต่างกันคือไข่เยิ้มก็เหมือนกับ นุ่มๆเยิ้มๆหน่อย ส่วนไข่ย้อยก็เหมือนกับเป็นท็อปปิ้งอ่ะวางอยู่บนข้าว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่เป็นไข่ออร์แกนิกแต่ไข่ขยี้นี่น่าสนใจมันคล้ายๆกับผัดกะเพราไข่ด้วยหรือเปล่าอย่างนั้นเพราะมันผัดลงไปในกะเพราเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะต้อง ใช่ค่ะ
โอ้ เอ๊ะ ป้าเบนอย่างนี้เราต้องไปคัดสรรวัตถุดิบอะไรของเรายังไงครับเรื่องของการคัดสรรวัตถุดิบตอนนี้ต้องบอกว่าทุกอย่างแพงหมดเลยหมูแพงไข่แพง
ค่ะ ใช่
เราคัดสรรยังไงไปเลือกกันยังไงแล้ว
เบนจะมีเบนจะจ่ายตลาดเองทุกทุกเช้านะคะ
ครับ
ของทุกอย่างจะต้องสดใหม่แล้วก็คือต้องไปเลือกเอง
อ่า
จะมีร้านประจำจะมีร้านประจำของตัวเองคือ
อ่าอ่า
ถึงแม้ว่าราคาจะแรงหน่อยแต่คือเบนก็ยังคงคุณภาพแล้วก็ให้ปริมาณเท่าเดิม
อืม
แล้วก็พอเวลาเบนซื้อของเยอะๆเนี่ย
ครับ
พี่ๆแม่ค้าที่ตลาดเนี่ยเขาก็จะแบบมีลดให้นิดหน่อยลดราคาให้เบนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม คือแปลว่าเราต้องซื้อเยอะขึ้นเพื่อให้ได้ปริมาณ
ไข่ก็ต้องจะเป็น ใช่ใช่ค่ะ
เยอะหน่อยแล้วก็ราคาถูกลงอีกนิดนึง
ใช่ค่ะ
อืมแต่เราไม่ลดคุณภาพของวัตถุดิบของเรา
ไม่ไม่ค่ะแล้วตอนนี้คือ ที่บอกว่าหนึ่งจานทานได้สองคนเนี่ยก็เหมือนกับช่วยให้น้องๆประหยัดได้ขึ้นมาอีก
อืมเอ๊ะ
ค่ะ
แล้วเมื่อดูจากวัตถุดิบดูจากต้นทุนราคาที่มันสูงขึ้นแต่เราต้องขายในราคาแบบนักศึกษามากๆมันจะกำไรเหรอมันจะ พอไหวเหรอป้าเบ้น
เออเป็น กำไรนิดๆหน่อยๆค่ะพอว่าแบบ
อืม
เออ
เพราะมันต้องคืนความสุข
มีค่าเช่าที่ใช่มีค่าเช่าที่มี นู่นนี่นั่นก็คือมันพออยู่ได้ค่ะตอนนี้
อ่าอ่าอ่าคือกำไรน้อยหน่อยนะแต่ว่าช่วยนักศึกษาด้วยได้อิ่มมากขึ้น
ค่ะ กำไรน้อยหน่อยค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแต่เราไม่ได้มีเฉพาะเมนูกะเพราด้วยใช่ไหม เรามีเมนูอื่นๆด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะบาง ไข่เจียวก็มีค่ะ
อ่า เรามีไข่เจียวเรามีอะไรนะมีสุกี้ด้วยมีอาหารคล้ายๆเป็นอาหารตามสั่งด้วยเหมือนกัน
ค่ะ อันนั้นจะเป็นแบบว่า เออจะมี ประเภทนั้นอาจจะเป็นแบบว่า
อ่า
มีแค่นั้นนะคะคือจะไม่ได้เหมือนตามสั่ง
อ่า ครับ
จ๋าอย่างนั้นเลย
เป็นตามสั่งแต่ว่าตามสั่งเฉพาะเท่าที่ให้เห็นเท่านั้น
ค่ะ เท่าที่ให้เห็นเท่านั้น
<laughs> เช่นสุกี้แห้งไข่ข้นอันนี้จะมี
ใช่ค่ะ อันนั้นก็เป็น signature ที่ร้านเหมือนกันค่ะ
อ่า
ค่ะ
เอ๊ะสูตรไข่ข้นนี่กลายเป็นมันเอาไป mix ทำอะไรก็ได้เหมือนกันอันนี้น่าสนใจเลยนะครับแล้วพอเป็นสุกี้แห้งหน้าตามันก็จะดูแบบเออมันก็ดูแปลกๆไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันเพราะปกติสุกี้เขาก็จะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตีไข่ลงไปในน้ำเลยเนาะแต่นี่เป็นไข่ข้น
ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วเราก็ยังมีอะไรนะวุ้นเส้นผัดเส้น ผัดขี้เมา ไส้กรอกอีสานเออซึ่งมันเอาสองตัวมาผสมกันด้วยนะพวกนี้เราคิดเมนูเองหรือเปล่าครับจากความชอบของเราด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ คิดเองหมดทุกอย่างเลยค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า อ่า
ทำกินเองก่อนแล้วรู้สึกว่า
ครับ
มันน่าจะลองเอามาขายก็ผลตอบรับดีค่ะตอนนี้
อืมเท่ากับตอนนี้เมนูเด็ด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 ของเราเลยที่บรรดาชาวหออยากได้ความสุขกับมันเลยเนี่ยเมนูเด็กๆของก็จะมีกะเพราไข่ข้นอันนี้อันหนึงล่ะ
ค่ะ
แล้วก็มี
ค่ะ
อะไรนะสุกี้แห้งไข่ข้น
สุกแห้งไข่ข้น
อ่า
ค่ะ
ที่ทีเด็ดของเราเลย
แล้วก็วุ้นเส้นผัดขี้เมาไส้กรอกอีสาน
อ่า
ค่ะ
ไส้กรอกอีสานนี่เราต้องทำเองหรือว่าซื้อมาเหมือนกัน เป็นวัตถุดิบ
หนูซื้อค่ะหนูซื้อค่ะแต่เป็น เจ้าที่มันอร่อย
อืมการันตีโดยเราไปชิมแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ อ่า ทีนี้ พอเราขายราคาถูกราคานักศึกษาแปลว่าไม่เฉพาะนักศึกษาเท่านั้นที่มาทานละเพราะว่าราคามันไม่แรงนี่มันก็จะมีคนอื่นมาทานด้วยเหมือนกันหรือเปล่าครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
คนทั่วไปก็มีมาทานเยอะเหมือนกันค่ะพนักงานบริษัทก็มีค่ะแล้วก็
ครับ อ่า
ละแวกนั้น ก็มีมาทานเยอะเหมือนกันค่ะตอนนี้
ครับแปลว่าในแต่ละวันเราต้องทำพอสมควรทีเดียวเหมือนกันคำนวณเรื่องของวัตถุดิบต้นทุนต้องปริมาณเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอยังไงครับ
วันหนึ่งเบ้น ผัดไม่ต่ำกว่า100 จานนะคะ
อุ้ย ไม่ต่ำกว่า100
ค่ะ
จานคนเดียวเลยเหรอวะป้าเบน
ไม่ต่ำกว่า100 จานทำคนเดียวค่ะสี่กระทะ
โอ้โห อ่ะคำนวณคร่าวๆป้าเบนต่อหนึ่งจานราคาประมาณสักเท่าไหร่
ค่ะ
อ่ะสมมติอ่ะกะเพราไข่ข้นเนี่ยหนึ่งจาน
ก็ประมาณ60
60 บาท
ขึ้นไปค่ะ60ขึ้นไปค่ะ
ถ้าคูณ100จานเข้าไปก็6,000ต่อวันก็ไม่น้อยนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้คือกำไรจะน้อยกว่า ช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าวัตถุดิบค่าแก๊สอะไรคือทุกอย่างขึ้นหมด
อืม อ๋อมันขึ้นของทุกอย่างขึ้นหมดเลยแก๊สขึ้นหมูขึ้นไข่ขึ้นมันก็ทำให้
ใช่แล้วข้าวจานนึงคือเป็นข้าวหอมมะลิแท้ๆจานนึงตก
ต้นทุนที่มัน อ๋อ อ๋อ
3 ขีดอะค่ะ
อืม
ข้าวอะ ค่ะ
ครับก็เท่ากับว่ามันอาจจะไม่ได้กำไรแบบมากมายนักแต่ว่ามันถัวๆกันกับปริมาณที่มันมากขึ้น
พออยู่ได้ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอ๊ะป้าเบน เราคงไม่ได้ขายเฉพาะแค่เด็กหอกับอยู่หน้าร้านของเราใช่ไหมเพราะหน้าร้านตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณใกล้ๆกับมหอการค้า
ค่ะ มหาวิทยาลัยหอการค้าใช่ค่ะ
แต่ว่าเทรนด์ใหม่ช่วงโควิดเนี่ยเขาออนไลน์กันหมดเขาสั่งเดลิเวอรี่กันหมดของเรามีด้วยไหมครับป้าเบนครับ
มีค่ะ ทางออนไลน์ Delivery เนี่ยของเบนจะลงในแอป Robinhood นะคะ
อื
ชื่อร้านกะเพราไข่ข้นป้าเบนเลยค่ะ
ม อืม
ค่ะ
แล้วเสียงตอบรับดีไหม
ดีค่ะแต่ว่าถ้าช่วงวันปกติเนี่ยกลางวันเบนจะต้องปิดแอปเพราะว่าเบนทำหน้าร้านไม่ทันเบนทำ
โอ้
ใช่ก็จะมีน้องๆคอยช่วยหยิบจับนู่นนี่นิดๆหน่อย
เพราะ เพราะว่าคนเดียวด้วยใช่ไหม
ๆค่ะ
เออคนเดียวด้วยไม่มีลูกมือช่วยเลยอ่ะวันละเฉลี่ย100จานขึ้นนะ
ค่ะ
อย่างนี้ต้องเพิ่มลูกมือไหมป้าเบน
ก็อยากจะหาคนมาช่วยผัดเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ก็คือยัง เอาตัวเองเป็นหลักไว้ก่อน
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
ใช่ค่ะยังไหวอยู่ค่ะ
<laughs> เห็นบอกว่าวันนี้ปิดร้านเลยนะเพราะว่าต้องไปหาหมอด้วยแล้วก็เตรียมสัมภาษณ์ด้วยผมเข้าไปแอบอ่านอยู่ในหน้าเพจเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะ
<laughs> เข้าไปดูโอ้น่าทานมากแล้วก็เห็นบอกว่าวันนี้ปิดร้านนะแจ้งลูกค้าผ่านทางหน้าเพจ
ก็ตื่นเต้นนิดนึง
แล้วก็ลูกค้าก็ถามป้าเบนก็ตอบว่าอ๋อวันนี้ต้องไปหาหมอแล้วก็นัดสัมภาษณ์ด้วย
ค่ะ
หาหมอนี่
ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยสบายหรือเปล่าครับป้าเบน
คือตรวจประจำปีอะค่ะ
อ๋อสุขภาพตรวจสุขภาพปกติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปกติร้านเราเนี่ยครับป้าเบนเราเปิดวันไหนถึงวันไหนครับเพราะว่าอ่ะถ้ามหาวิทยาลัยเขาก็จันทร์ถึงศุกร์เนาะ
ค่ะ ค่ะของเบสจะเปิด
เราเปิดยาวเลยไหมเปิดทุกวันไหม
จันทร์ถึงเสาร์ค่ะหยุดวันอาทิตย์1 วันค่ะ
อ๋อจันทร์ถึงเสาร์หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวัน
ค่ะ ค่ะ
อ่าเอ๊ะอย่างนี้มีโอกาสที่เราจะขยับขยายไหมครับป้าเบนคือแน่นอนตอนนี้เราขายหน้าร้านมีหน้าร้านและกลุ่มลูกค้าก็ค่อนข้างมากทีเดียวเหมือนกันเรามีขายผ่านทางออนไลน์มี
ค่ะ
Delivery แล้ว มันต้องขยับต่อจากนั้นไหมคือหมายความว่ามันขายแฟรนไชส์ก็ได้เหมือนกันหรือเปล่าป้าเบนคิดถึงเรื่องเหล่านี้ไหมครับ
ค่ะ คือเบน ว่าจะทำซอสกะเพรา
อืมอืม
ทำทานที่บ้านได้เลยอะค่ะ
อืม คือเอาซอสเนี่ยไปผัดที่บ้านได้สูตรเดียวกันกับของเรานี่แหละ
ค่ะแล้วก็ ใช่เลยค่ะใช่เลยค่ะ
อ่า อ่าแปลว่าสูตรของเรานี่ไม่เหมือนกับของคนอื่นเหมือนกันนะป้าเบนถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ไม่เหมือนค่ะไม่เหมือนค่ะ
เราแตกต่างกับเขาตรงไหนป้าเบน
คือของเบนน่าจะเน้นรสชาติเข้มข้นค่ะ
อืม
คือไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบหรืออะไรคือแบบว่าใส่กันเต็มที่เลย
อืม
อ่าใช่ค่ะ
ครับ ก็คือรสจัดจ้านไว้อย่างนั้นเถอะ
แล้วก็พริกกระเทียมเนี่ยจะ ใช่ค่ะพริกกระเทียมเนี่ยจะสดใหม่
อ่า ครับเอ๊ะ
ไม่มีการค้างคืนค่ะ
อ๋อสดใหม่ด้วยแล้วก็รสชาติจัดจ้านด้วยทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะขายซอสแปลว่ามันก็ต้องบรรจุขวด
ค่ะ
มันก็ต้องมีกระบวนการทางอุตสาหกรรมมันต้องขยับเยอะเหมือนกันนะป้าเบนเราเตรียมเรื่องพวกนี้ไว้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้ก็เลย ใช่ค่ะก็เตรียมไว้ในอนาคตอะค่ะเผื่อมี
อืม
โอกาสได้ขยับขยาย
ครับ แล้วขายแฟรนไชส์ด้วยเลยไหม
ค่ะ
สอนสูตรให้สูตรกันไป
แฟรนไชส์เบนยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ
ครับยัง
แต่ใจเบนก็อยากจะเบนก็อยากจะทำแบบนั้นอยู่แต่ว่าคือ
อ่า
บางทีมันกลัวว่า เขาเอาไปทำแล้วจะไม่ได้เหมือนเรา
อ๋อเราไม่สามารถควบคุมคุณภาพให้มันเหมือนกับที่เราทำมันไม่เหมือนทุกอันที่ทุกจานที่เราทำเองมันคุมคุณภาพตามนั้นได้เลย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปผ่านทางซอสกะเพราของเรานี่แหละแล้วไปบวกกับไปความเป็นไข่ข้นที่คืนความสุขเนี่ยนะนี่จะกลายเป็นแบรนด์ที่แข็งแรงมากๆเลยเหมือนกันนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะนอกจากซอสแล้วอย่างอื่นมันน่าจะได้ด้วยหรือเปล่าอย่างเช่นสุกงสุกี้เนี่ยมันต้องสูตรของเราด้วยหรือเปล่าครับ
ค่ะ คือ เบนก็คิดสูตรของเบนเองหมดเลย
อืม เพราะนั้นมันอาจจะต่อยอดเป็นน้ำสุกี้ที่เอาไปทำเป็นสุกี้แห้งไข่ข้นได้ด้วยเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะคิดไว้เหมือนกันค่ะ
มีโอกาสต่อยอดได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็เรื่องของการขยับขยายช่องทางการขายยังขยับขยายได้ต่อเนื่องด้วยเหมือนกันนะครับป้าเบนครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่า บอกจุดที่ตั้งร้านนิดนึงครับถ้าคุณผู้ฟังสนใจอยากไปทานที่ร้านจะไปได้ที่ตรงไหนอย่างไรครับ
เอ่อ search Google Map มาได้เลยนะคะว่ากะเพราไข่ข้นป้าเบนนะคะ
อ่า ครับ
เลขที่ตั้งร้าน 81/15 ค่ะซอยธรรมระ44ค่ะ
อืม อินธรรมระ44
ใช่ค่ะแขวงเขตดินแดงค่ะ
อ่า ครับใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ค่ะถ้าเกิดว่าอยู่ในมหาลัยเนี่ย น้องๆออกมาประตูหลังตึก 21 22 ได้เลย
อ๋อจากตัวมหาลัยออกมาทางประตูทางออกหลังตึก21
ค่ะ ค่ะแล้วก็ออกมาเนี่ยตรงมาจะมีสี่แยกเลี้ยวขวาเดินตรงมาเรื่อยๆร้านเบนจะเด่นมากคือจะเป็นปล่องทำอาหารสีดำใหญ่ๆตั้งอยู่หน้าร้านเลย
อ่า ชัดเจนนะครับคุณผู้ฟังถ้าสนใจนะไปที่วิทยาลัยหอการค้าไทยเข้ามาในมหาลัยแล้วออกประตูทางออกหลังตึก21ก็ได้เนาะแล้วหรือง่ายๆนะป้าเบนถามเด็กในนั้นน่าจะรู้นะเด็กนักศึกษา
ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าเกิดเป็นน้องๆปี3ปี4เนี่ยรู้จักหมดค่ะแต่ว่าถ้าน้องๆใหม่ๆเนี่ยบางทีเขายังไม่รู้เพราะตอนเมื่อก่อนเนี่ยเบนจะขายหน้าบ้านจะเห็นชัดเจนแต่ว่าตอนเนี้ยเบนก็ขยายร้านออกมา
ครับ
เป็นแบบมีที่นั่ง2ชั้นสบายเลยก็จะออกมาจากไกลจากบ้านมาอีกนิดนึงเดินได้สะดวกค่ะ
โอ้ ครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือเข้าไปที่หน้าเพจก็ได้นะป้าเบนคือเพจกะเพราไข่ข้นป้าเบนคืนความสุขให้เด็กหอ
ใช่ค่ะ ใช่
เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ใครสนใจอยากสอบถามพูดคุยอยากสั่งอาหารอยากอะไรก็ถามในนั้นก็ได้เหมือนกันนะป้าเบน
ค่ะ ทักมาทางเพจมาได้เลยค่ะ
ได้นะอ่ะให้กำลังใจป้าเบนแล้วขายดิบขายดีแล้วรอติดตามซอสนะครับทั้งซอสกระเพราซอสสุกี้ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขายดิบขายดีมากๆเลยครับขอบคุณมากๆครับป้าเบน
ขอบคุณมากเลยค่ะค่ะพี่เอกค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ป้าเบนนะครับคุณนิสาเทียมเมืองเจ้าของร้านกระเพราไข่ข้นป้าเบนครับสูตรเขาบอกว่าถูกใจชาวเด็กหอแล้วก็คืนความสุขให้เด็กหอจริงๆคือหมายความว่าราคาไม่แรงครับเอามาฝากกันในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ